สวัสดีครับผมวันนี้เรา ช่องทีดีเทลจะพาไปตกปลาบึกกับปลาสวายกัน วันนี้มีสมาชิกนี่แม็กแล้วก็พี่ภูมิ นี่อุปกรณ์เรา คันเบ็ด เราจะไปตกที่บ่อที่หาดใหญ่เป็นบ่อ Fishing Sport ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออใช่แหละเออ นี่กำลังเดินทาง เราไปดูตอนที่ถึงบ่อเลยดีกว่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
หาดใหญ่ Fishing Sport มันมีสวนสัตว์ย่อยๆด้วยด้านใน โอ้โหเยี่ยมบรรยากาศวันนี้
ต้องใส่แมสกันไหม
ฮะ
ต้องใส่แมสไหม
ไม่ต้อง ตาหนุ่มสาวเขาชวนสวนสัตว์ก็ดี
โอเคเราก็ถึงเป็นที่เรียบร้อย คนเงียบมาก
ดีแล้ว
หน่อย
ดีแล้วจะได้ไม่มีใครมา
อุ้ยมีเซตพันด้วยว่ะ
จอยดี
เซตพันจอดอยู่ นี่ นี่เซตพัน เฮ้ยมาตกปลาเอาบิ๊กไบค์มาตกปลา
ถือเบ็ดมาไงวะเนี่ย
โคตรสุดอ่ะ ถึงแล้วปอ โอ้น้ำขึ้นสูงมาก เฮ้ยก็ ทุบตรงนี้ทิ้งแล้วนะ บ่อดูกว้างไปเลย
ที่ไหนว่าตามถือ
ตรงนี้ไหมอ่ะ
ตรงนี้ใช่ไหม
โอ้ฝั่งนู้นก็ได้นกปลาขึ้นฝั่งนู้นเนาะ
ไป ด้านหลัง ให้สาวเล่นอยู่
ใช่อุ้ยน้ำขึ้นสูงมาก เราไปเตรียม อุปกรณ์เตรียมเหยื่อกันก่อน ปลาเก๋าใช่ เหยื่อ
มีแต่ว่าบ่อหาดใหญ่มีปลาเขา
บ่อข้างสนามบินมีปลาเก๋า ลงมาบิ้วอาหาร ใช้มือมันไม่ละเอียด เอ้ยอุ้ย
ชาบูอ่ะ
นี่นะครับอุปกรณ์ที่ใช้ตกก็มี ตาเบ็ด แล้วก็ ลูกหมุน นี่ก็เหมือนกัน นี่เราจะปั้นอาหารใส่ตรงนี้
สวยไหม
แล้วก็ตาเบ็ดเราจะใส่ขนมปัง
ปลาโคตรเยอะเลย โคตรเยอะเลยกูไม่รี
วันที่แล้วผมใส่เต็มไงวันนี้ผมใส่แค่นี้พอ
น้ำล้างมือ นี่ขนมปัง
แต่ผมไม่ติดกล้ามเอาไม่เอาไปแขวน
เดี๋ยวจะร้านไม่เปลี่ยนนะ หิวไหมแม็กว่ามึงบอกมึงหิวนี่ขนมปังนี่ ไม่หมดอายุทีอ่ะ
แม่กินขนมปังก่อนไหม
กินแทนปลาเลยลองเทสหัวเชื้อ
เดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์ เดี๋ยวเราจะมีอะไรแปลกๆเราจะมีสูตรตกปลาแบบสูตรนี้ไม่เปิดเผยที่ไหนมาก่อน
สูตรตกปลา สูตรนี้ถ้าเจ้าของบ่อรู้จิกออกเท่านั้น
<laughs>
อายา
ได้แล้ว เราจะปั้น เข้าไปปั้นแบบ pro player นะปั้นแบบกำสองทีได้แบบซ้อมแข่งนะ
มันไม่ใช่ขนมปัง
<laughs> นี่ขนมปัง
ต้องใส่น้ำอีกหน่อย ไม่งั้นกินช้า
ได้แล้ว เดี๋ยวมันดูดเป็นก้อนมาเองแหละ
วิธีเกี่ยวอย่างนี้
เกี่ยวนี้แล้วก็แปะไว้
บี ล้างมือ น้ำก็เยอะเหลือเกินไอ้แม็กเอ้ยแม็ก
ไม่แปะติ่งไหมอ่ะไม่ต้องแปะอ่ะ เอาสุดเราลองดูไม่แปะ
อย่าแตกก่อนนี่กูเลยแล้วตอนนั้น
เฮ้ยเหวี่ยงไม่ต้องไกลมากใกล้ๆพอ
เสียงไม่ได้เลย
ไม่ได้แล้วตรงนั้นแหละแล้วเราก็รอ
ไม่ทันไม่เห็นเมื่อกี้
เอาแล้วนะครับเอาแล้วนะครับก๊อกสองมาแล้วนะครับ ก๊อกสองมาแล้วนะครับ
เป็นลมไอ้เหี้ยมึงดูฟองนี่มันตัวใหญ่สัตว์จะ
โอ้โห
ดูฟองให้มันขึ้นมาหรอ ทิ้งตัวนั้น
นี่นะครับ โอ้โห มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ มันไปแล้วครับมันไปแล้วครับ
ก๊อกสามก๊อกสาม
ก๊อกสามครับ
ออกมานี่ ไม่ออก
ดูหน้าคนเยอะนะครับ
ไม่
รู้จักกัน ชักเยอะไหมครับ
น้อยคนถ่ายน้องมาเยอะน้อยตามนะนิดแม่
ผมไม่เกี่ยวครับผมแก้เบ็ดอยู่
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ ใกล้จะเห็นตัวนะครับ ไม่ใหญ่มากทีเดียวพี่ปู
เดี๋ยวมึงก็รู้ขึ้นมา
มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ
เล็กกว่า
มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ ตัวใหญ่มันก๊อกสามเอาอ่ะ
เดี๋ยว
ดูนะครับ เดี๋ยวแจ็บมือนะครับ
มึงลงไปกอดมันดิ
ครับ
ไม่ยอมเลย
จะขึ้นได้ไหมครับ ไปอีกแล้วครับ ไปอีกแล้วครับ ดูหน้าคนเยอะครับ
หมดแรงไอ้
ดูหน้านะครับ นี่คือแดงเลยนะ
มันก็ชัดไป
อือหือ
ไอ้เหี้ยหมดแรง กูไม่ออกเลย ได้ยัง
เย้แก้ได้แล้ว
มึงมาดึงอ่ะ หมดแรงจริงกัน กูใส่เบรกเยอะแล้วนะ เดี๋ยวขึ้นฟูแล้วนี่
จะ3 นาทีครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ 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 ตัวงั้นขึ้นมาเลยนี่พี่
เดี๋ยวมันลงมา
ลงมา
ของครับพี่
ดูตัวแรกนะครับ
อีกตัว
กูใส่เบรกแต่ไว้แม่งยังไงท้องเบรกอยู่เลยนี่
ตัวแรกก็หลุด นี่ปลามันเหนื่อยนะตอนนี้ ยังย่อย นี่ยังตัวเล็กอีกเนี่ย
เออมันไม่ใหญ่ กูว่านี่
ไม่เป็น ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยัง ล่อหลุบล่อหลุบอยู่
กูไม่รู้ว่าขนมปังมันหลุดไหมมึงดูเลย
เฮ้ยเดี๋ยวรอดูทุ่นก็รู้
หลุดแล้วพี่วันนั้น
เดี๋ยวรอดูเผื่อมันกิน ถ้าเกี่ยวขึ้นมาแล้วชิบหายแน่นอน
ว่าขนมปังหลุดแล้วนั่นไป ว่าขนมปังกู
<laughs>
สัตว์เอ้ย ขึ้น ขนมปังหลุดแล้วมันจะกินอะไร
เฮ้ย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  เฮ้ย
ว่ามันแดกตั้งแต่ก้อนแล้วมั้ง
อมทั้งตะกร้อ
เออ
วัดแม่งเลย วัดแม่งเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้ววัดเลย
ลากฟังเสียงก่อน
ไปแล้วไปแล้ว โอ้ไปแล้วไปแล้ว
เสียงลอกก่อนนะ
เอาวัด
แม็กออก
เอาเรื่องว่ะ
อีกสักที
สวายหรือบึกครับ ขนมปังหลุดก็ไม่ใช่ปัญหา
อย่าพอ เฮ้ยสวายกูใส่เบรกหนักๆเลยวะ ไม่ใส่สวาย
บึกหรือเปล่า
โอ้7-8 บาทตามเลยมึงเลย หาตามมือเลย
เดินตามเดินตาม
ว่ากู เสียงอะไรวะเสียงมันอยู่กับเอ็นเดิน
ลูกปัดลูกปัด
ไม่ต้องเดิน
มาแล้วไม่ต้องเดินเลย มาแล้ว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว สวาย
งัดโหด
เดี๋ยว
ทะลุเลย
หย่อนลง ครับ ทุนผมไปแล้ว ทุน ตุ๊บตุ๊บแล้ว ฟังเสียงแล้วฟังเสียงแล้ว ถือหน่อยแม็กถือหน่อย
ลากลง
ไม่ต้องฟังเลย
นั่นไป
สวาย บอกแล้วกินทุน นี่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่ ได้แล้วครับตัวแรกของเรา มาสวายมาสวาย ตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่ น้ำลึกขึ้นเยอะอยู่นะ โอ้โอ้ยังอีไปเลยเรา
อือหือ ดึงขึ้นมาเลยอ่ะ ดึงเลย
ก็มา ย้อนไม่ได้เพราะว่าปลายัดขึ้นอยู่ในหนัง
อืม
ย้อนเลย ว่า